สวัสดีครับ วันนี้ช่อง catPOEira ก็จะมาขอรีวิว lens ยี่ห้อ Samyang หรือในอีกชื่อหนึ่งว่าโรคินอนนะฮะ ตัวนี้เป็น lens 24 มิลลิเมตร f 2.8 Auto Focus ที่เป็น E-mount หรือใช้กับกล้องโซนี่นั่นเองครับ เป็น lens ที่ใช้กับกล้อง full frame ซะด้วย อย่ารอช้าเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกัน lens ก็มาพร้อมเคสขนาดเล็ก มีซิปรูดครับ คล้ายๆเคสใส่หูฟังอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ขนาดประมาณนี้พกพาสะดวกสุดๆครับ มาดูข้างในกัน ตัว lens ไซส์ขนาดเล็กดีครับ 24 มิลลิเมตรก็เป็นช่วง wide angle นะฮะ สายท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องเหมาะกับ lens ขนาดเล็กแบบนี้แหละครับ แล้วก็มี hood ขนาดเล็กที่ใส่กับ lens แล้วดูไม่เกะกะครับ แนะนำว่าใส่ไว้ตลอดจะดีกว่านะครับ เพื่อปกป้องหน้า lens ไว้ ในกรณีที่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ปกป้องหน้า lens เอาไว้นะครับ ดูจากวัสดุแล้วน่าจะเป็นพลาสติกครับ เพราะว่าน้ำหนักเบามากๆเลย ขนาด lens ก็มีประมาณนี้ ขนาดหน้า lens ที่ 49 มิลลิเมตรหาฟิลเตอร์ใส่ได้ไม่ยากครับ มีแหวนรอบตัว lens เป็นแบบเซาะร่อง เอาไว้หมุน focus ครับ Data ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบอกว่า lens มีไดอะแฟรม 7 กลีบ โครงสร้าง lens 7 ชิ้นใน 7 กลุ่มด้วยครับ 777 เลขสวยดีทีเดียว ดูๆไปแล้วมันก็สวยดีนะเนี่ย ผมชอบนะ มีขอบแดงเล็กๆสะดุดตาครับ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Samyang ด้านตูด lens ก็มี contact เอาไว้สื่อสารกับกล้อง ชิ้นแก้วท้าย lens ใหญ่และใสดีครับ ระวังอย่าให้ฝุ่นเข้าด้วยนะครับ เรามาลองชั่งน้ำหนักของ lens กันดูดีกว่า น้ำหนัก lens เมื่อรวมฝาหน้า ฝาหลัง แล้วก็ hood แล้วจะอยู่ที่ 119 กรัม เอา hood ออกก็จะอยู่ที่ 114 กรัม เอาฝาหน้าออกก็จะเหลือ 105 กรัม และถ้า lens เปล่าๆ มีน้ำหนักเพียง 92 กรัมเท่านั้นครับ ชอบมากครับ lens เบาๆ พกพาสะดวก เหมาะกับสายท่องเที่ยวจริงๆ มาประกอบร่างกับกล้องกันเลยดีกว่า ตัว lens มีจุดสีขาว ให้เอาไว้วางประทับกับตรงจุดเดียวกับเมาส์หน้ากล้อง ก็จะใส่ลงล็อกพอดีครับ ใส่แล้วเป็นยังไงครับ ดูหล่อเปล่า สวมฮูดให้ถูกด้านซะหน่อย ขนาดกระทัดรัดมากเลย มาดูระยะที่ใกล้ที่สุดที่ lens ถ่ายได้กันครับ ประมาณนี้ ตีคร่าวๆได้ระยะห่างประมาณ 6-10 เซนติเมตรนะครับ ถือว่าใกล้มากทีเดียว ดูกายภาพกันไปแล้ว เรามาดูรูปถ่ายของ lens ตัวนี้กันดีกว่า ผมจะเริ่มถ่ายด้วย f 2.8 นะครับ ตรงนี้ประมาณกลางภาพครับ มีความคมชัดใช้ได้เลยทีเดียว ลองมาเช็คตรงขอบภาพ ความคมชัดก็จะ drop ลงไปประมาณนึงครับ ส่วน CA หรือว่าขอบม่วงนั้น ก็พอมีอยู่บ้างที่ขอบภาพครับ ส่วนตรงกลางภาพก็ทำได้ดี ไม่ค่อยเห็น CA เท่าไหร่ ที่ f4 ตรงกลางภาพมีความคมชัดมากขึ้นเล็กน้อย ตรงขอบภาพความคมชัดก็ยังน้อยลงประมาณนึง ส่วน CA ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ และที่ f8 ตรงกลางภาพมีความคมชัดสุดๆ ส่วนตรงขอบภาพเหมือนเช่นเคยครับ ความคมชัดน้อยลง CA ที่รูรับแสงแคบเท่านี้ ดูเหมือนว่าจะหายไปแล้วนะครับ โอเคเลยทีเดียว มาดูในส่วนของ Vignette หรือว่าขอบมืดกัน ที่ f 2.8 ก็จะเห็นขอบมืดได้ชัดเจนครับ เพิ่ม f มากขึ้น ขอบมืดก็จะค่อยๆหายไปครับ จนถึง f 5.6 ขอบมืดก็หายไปแล้วครับ Distortion หรือการบิดเบี้ยวของ lens ตัวนี้ก็มีเล็กน้อยครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยไม่รู้สึกรบกวนเท่าไหร่นะครับ แทบมองไม่ออกเลยครับว่ามันมีส่วนของความบิดเบี้ยวอยู่นะครับ <laughs> รับได้ครับเรื่องแค่นี้ มาดูส่วนของการถ่ายวิดีโอบ้าง auto focus ของ lens รุ่นนี้ผมอัพเฟิร์มแวร์เป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับ เวอร์ชั่นที่ 6 auto focus เนี่ยก็ใช้งานได้ดี แม่นยำ และก็เร็วมากครับ ทำได้ดีพอๆกับ lens ค่ายเองเลยทีเดียวครับ ส่วนของแหวน focus ที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็หมุนได้ค่อนข้างตามมือทีเดียว ไม่รู้สึกวืดวาดหรือน่ารำคาญแต่อย่างใดครับ โดยรวมแล้ว lens Samyang 24 f 2.8 ผมขอให้คะแนนดีไซน์ไปเลย 10 คะแนน ชอบมากครับ เล็กและก็เบามาก พกพาสะดวกสุดๆ แต่อาจจะแลกมาด้วยความคงทนก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าทำตกแล้วเนี่ยมันจะพังง่ายหรือเปล่า แต่ผมคงไม่ทดสอบทำตกหรอกนะครับ <laughs> มาดูที่คุณภาพของ lens ผมขอให้ 7 คะแนนครับ lens มีความคมชัดใช้ได้ แต่ก็ drop ลงเมื่ออยู่ที่ขอบภาพ และที่ F กว้างๆก็พอจะมี CA อยู่บ้าง แล้วก็มีขอบมืดชัดเจนครับ แต่ว่าประเด็นขอบมืดเนี่ยผมก็เฉยๆครับ เพราะว่าแก้ที่โปรแกรมนิดเดียวก็หายแล้วครับ และส่วนสุดท้าย Performance ของ lens ผมขอให้ 9 คะแนนครับ auto focus เนี่ยแม่นยำใช้ได้เลยทีเดียว ประมาณนี้ครับสำหรับ lens Samyang 24mm f2.8 ที่ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมต่อการตัดสินใจเลือกซื้อ lens อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิป และก่อนจากกันไปก็ขอกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันสักนิดนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย ขอบคุณครับ